ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ที่อยู่ในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่อองจะพามาทำปูจ๋าเนาะ ปูจ๋า นี่เรามีปูนะคะ นี่ เห็นไหม ปูนาเนาะ อันนี้ปูนา เราจะมาทำปูจ๋าเนาะ ทอดกรอบอร่อยค่ะ เราจะมาดูอุปกรณ์มีอะไรมั่งเนาะ ส่วนประกอบส่วนผสมนะคะ แรกเลยก็ปูเนาะ มีปูมาเนี่ยแม่อองซื้อมา 20 บาทนะคะ เขาหามาขาย 20 บาทครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ อันนี้น้ำส้มสายชูเนาะ แม่อองจะใส่ให้เขากรอบนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทย แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้านะคะ ใช้ไม่เยอะนิดเดียว แล้วก็เกลือค่ะ ขาดไม่ได้ละเกลือ แล้วก็ผงนัวค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลงมือทำเลยเนาะ เดี๋ยวทำส่วนผสมเลยนะคะ แม่อองก็จะใช้ช้อนตวงนะคะ เดี๋ยวแม่อองลงส่วนผสมไว้ให้ดูในจอเนาะ เพื่อนๆอยากจะทำกินเนาะ มีปูเนาะ กรอบอร่อยนะคะ ทีนี้เราก็ นี่นะคะ เราก็จะมาตวงแป้งนะคะ ตวงแป้งให้ส่วนผสมของเราก่อนนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้นะคะ อันนี้แม่อองจะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปเลย แป้งทอดกรอบนะคะ 3 ช้อนนะคะ พอค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลี แป้งสาลีก็ใช้ 3 เท่ากันนะคะ เท่ากัน ค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าช้อนเดียวนะคะข้าวเจ้านี่ช้อนเดียว ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่นะคะพอค่ะ ข้าวเจ้าไม่ต้องเยอะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะเกลือนะคะ เกลือก็ นี่ครึ่งช้อนชาเดี๋ยวจะเค็มนะคะ แม่อองใช้ดอกเกลือนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ1ช้อนชาใส่ลงไป ตามด้วยพริกไทยนะคะพริกไทย แม่อองลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ค่ะแม่อองลืมบอกอันนึงนะคะสีผสมอาหารนะคะ แม่อองจะใช้สีผสมอาหารเพื่อให้เขาสีสวยนะคะ นี่ใช้ไม่เยอะนะคะนิดเดียวนะคะ อันนี้เอาใส่ไอ้นั่นไว้ชื้น พอนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะน้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นลงไปเลย นี่นิดนี่ ใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปูนใสนะคะนี่น้ำปูนใส น้ำปูนใสนี่ก็เหมือนเราใส่ทอดกล้วยทอดนะคะใส่แล้วนะเขาจะกรอบนะคะ พอค่ะ แล้วก็คนเลยนะคะ คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปูนใสอีกนิดนึงนะคะเพราะว่ามันข้นไป ถ้าคนให้แป้งเขาได้พอดี นะคะ ที่เราใส่สีนี่สีผสมอาหารนะคะไม่อันตราย เราใส่ให้สีเขาสวยนะคะ นี่ใส่น้ำเย็นให้เขากรอบนานนะคะน้ำเย็นที่เราใส่ไปนะคะประโยชน์ของเขาก็กรอบนานนะคะ นี่ได้แล้ว หลังจากนี้จะก็นำปูเรามาใส่เลยปูจ๋าเราทำเสร็จแล้ว เราล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาใส่เลยนะคะ แม่อองจะเปลี่ยนช้อนกัน ทีนี้เราก็จะใส่ปูเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ปูเลย จับปูมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะใส่ไปทั้งก้ามนะคะ ปูจ๋าของเรานี่ อย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้แต่เราเอากระเตี่ยวเขาออกก่อนนะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ย กระเตี่ยวปูเนี่ยเอาออกนะคะ อย่างนี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปทอด นี่ค่ะอันนี้ก็เอาออกข้างบนนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเรานำไปทอดเนาะ ค่ะหลังเราจะทำเสร็จได้แล้วเราก็จะนำไปทอดนะคะ ไปเลยค่ะทอดเลยค่ะ ติดแก๊สเลยนะคะ ติดแก๊สเลย รอน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนเราลองดูก่อนนะคะ เทสน้ำมันก่อนอ้าวร้อนแล้ว ใส่ปูเลยค่ะ ปูจ๋าของเรานี่จะอร่อยมากเลยนะคะ La-Oong จะทอดแค่4ตัวก่อนนะคะ ไฟแรงค่อนมาทางกลางนะคะจะไม่ต้องแรงมากนะคะ ตอนนั้นเราก็จะผ่อนไฟนิดนึงนะคะ อันแรกก็ไฟแรงก่อนแล้วก็ผ่อนไฟ นี่เสร็จแล้วถ้าขายชายทะเลแพงมากนะคะ เขาใช้ปูทะเลแต่เราใช้ปูนานะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะเพื่อน ทอดไปเลย อ้าวเราก็ทอดมาจนเสร็จแล้วนะคะ ปูจ๋าของเราโอ้โห น่ากินจริงๆค่ะ อ๋อเป็นแผ่นๆเลย นะคะ นี่นะคะ